สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ก็ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคุณครูน้ำทิพย์เพ็งกลางนะคะ ก็จะมาวันนี้เราจะมาทดสอบหลังเรียนนะคะ เรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศ ก็ถือว่าเป็น บทสุดท้ายเป็นหน่วยสุดท้ายเป็นเรื่องสุดท้ายสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เกี่ยวในเรื่องของสาระวิทยาการคำนวณนะคะ บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะว่าเป็นเรื่องของการทดสอบหลังเรียนนะคะ คุณครูก็จะไม่ได้อ่านอะไรให้นักเรียนนะ เพราะว่าถือว่านักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหา ในแต่ละวิชามาก็เป็นปีแล้วนะคะ เป็น รวมปีแล้วแหละ ดังนั้นวันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคลิปวิดีโอเพื่อให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ก็ แน่นอนนักเรียนก็เตรียมกระดาษ คำตอบเอาไว้นะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนทดสอบหลังเรียนเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เขียนเองนะตรงนี้ก็คือเรื่องที่เราเรียนนั่นแหละค่ะ แล้วก็เตรียมกระดาษคำตอบไว้สิบข้อนะคะ คุณครูจะไม่อ่านให้นะ ให้นักเรียนอ่านเองนะคะ อ่านเอง ค่อยๆอ่าน แล้วก็ถ้าข้อไหนเร็วไปนักเรียนก็สามารถหยุดคลิปเพื่ออ่านได้นะคะ อ่านี่ข้อหนึ่งนะคะ นี่คือข้อสอง มันก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลส่วนตัวนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ไป ถ้าใครได้มาโรงเรียนมาออนไซต์ก็จะได้พูดคุยกันที่โรงเรียน แต่ในส่วนที่อีกส่วนหนึ่งที่เรียนอยู่ที่บ้านคุณครูก็ได้ส่งคลิปของเนื้อหาไปให้แล้ว <coughs> ข้อสามนะคะ <coughs> นักเรียนค่อยๆทำนะลูก ค่อยๆทำ ค่อยๆอ่าน อย่าขี้เกียจอ่าน อย่างเช่นข้อสี่เนี่ย เนื้ออ่ามันจะมีข้อความ มีเรื่องราวให้นักเรียนได้ลองศึกษา แล้วก็วิเคราะห์เรื่องราวนะคะ อย่าขี้เกียจอ่านนะ หรือจะให้ครูอ่านให้ข้อนี้ อ่ะ อ่านให้ก็ได้ มันเยอะเนาะ ข้อสี่นะคะ พิจารณาข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม ข้อความก็มีอยู่ว่า มีพนักงานธนาคารโทรมาแจ้งว่าเนื่องจากทางธนาคารมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการฝากเงิน การฝากถอนเงินในบัญชีออมทรัพย์ กรุณาให้ลูกค้าแจ้งบัญชี แจ้งเลขบัญชีและเลขประจำตัวบัตรประชาชนนะคะ เพื่อยืนยันตัวตน ถ้า จากข้อความนี้หากนักเรียนอยู่ในสถานการณ์ดังกล่าว นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร ก็ควรแจ้งผู้ปกครองให้ทราบ ขอควรส่งเลขบัญชีให้พนักงานโดยเร็ว หรือคอควรติดต่อกลับไปเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางโทรศัพท์ อ่ะ นักเรียนลอง พิจารณาดูนะคะ สิ่งแรกที่เราควรทำถ้าเราเจอสถานการณ์นี้นะคะ เห็นไหมคุณครูใจดีขนาดไหนเห็นเนื้อหามันเยอะเลยอ่านให้นะคะ ข้อห้าก็อ่านเองนะคะ ค่อยๆอ่านนะลูกนะ แล้วค่อยๆคิดลองทบทวนเรื่องราวที่เรียนไป อ่า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อเจ็ดนี่มีรูปภาพให้ดูนะคะ ลองดู ดูให้ดีว่าเด็กผู้ชายคนนี้สถานการณ์แบบนี้เหมาะหรือไม่เหมาะ ข้อแปด ข้อเก้า และข้อสิบนะคะ สิบข้อนักเรียน สิบข้อด้วยกัน ลองทำดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ตั้งใจทำนะนักเรียน สวัสดีค่ะ